ทีนี้มาต่อพูดถึงในเรื่องของเงินหมื่นและวันนี้ที่เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันอยู่คุณผู้ฟัง นั่นก็คือในเรื่องของฝุ่นนะคะ วันนี้เนี่ยต้องเอามาพูดคุยกัน เพราะว่าอย่างบุรีรัมย์บ้านเราเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยสภาพอากาศก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงไทยนะคะ ก็ได้มีการติดตามแก้ปัญหาในเรื่องของฝุ่นควันทันทีเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขออภัยค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางกลับจากการประชุมที่เมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ค่ะได้ติดตามผลจากข้อสั่งการในการแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 ฝุ่นควันอย่างใกล้ชิดเลยทางการดำเนินการเร่งด่วนแล้วก็มาตรการระยะกลางระยะยาวโดยเน้นย้ำให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ เป็นวาระแห่งอาเซียนทางนี้นะคะก็ขอให้กระทรวงมหาดไทยนำรูปแบบของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานำมาปรับรูปแบบการทำงานในศูนย์บัญชาการหลักในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันครั้งนี้ทางนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีโดยล่าสุดค่ะนายอนุทินก็ได้มีการลงนามตั้งคณะกรรมการเพิ่มเติมที่เคยเป็นคณะกรรมการในศปช.เพื่อที่จะระดมกำลังในการบริหารจัดการเรื่องฝุ่นควันแล้วให้เป็นที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อร่วมกันเสนอแนะในเรื่องของการกำหนดแนวทางการดำเนินการเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยแล้วก็การเตรียมความพร้อมรับมือ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นรวมทั้งให้คำปรึกษานะคะให้คำปรึกษาในเรื่องของการให้ความเห็นชอบแล้วก็ข้อเสนอแนะทั้งการปฏิบัติงานในการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยจะประชุมทุกวันเพื่อติดตามว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาแก้ไขไปอย่างไรนะคะผลเป็นอย่างไรมีข้อติดขัดอะไรบ้างและจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะให้เข้มข้นแล้วก็ตรงจุดมากที่สุดแต่ว่าไม่เฉพาะในกรุงเทพนะคะหรือว่าปริมณฑลเท่านั้นค่ะนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ยกระดับการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในจังหวัดที่มีค่าฝุ่นควันสูงด้วยนะคะให้ร่วมการประชุมแล้วก็รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานแล้วก็การเสนอแนะในเรื่องของปัญหาในที่ประชุมดังกล่าวสำหรับพี่น้องประชาชนของเราที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมี ปริมาณฝุ่นละอองสูงนะคะคุณผู้ฟังขอให้หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานนะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะสูดดมฝุ่นละอองเข้าสู่ร่างกายเป็นปริมาณมากนะคะแล้วก็รวมถึงปิดประตูหน้าต่างให้สนิทติดตั้งระบบเครื่องกรองอากาศในที่อยู่อาศัยเพื่อที่จะลดผลกระทบจากการสูดดม ฝุ่นละอองเข้าสู่ร่างกายค่ะ นอกจากนี้ก็ให้ดูแลกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจและภูมิแพ้ สังเกตตนเองหากมีอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจไม่ออก หายใจมีเสียงหวีด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คลื่นไส้ เมื่อยล้าผิดปกติ หรือว่าวิงเวียนศีรษะ ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ ซึ่งสำคัญมากค่ะ อย่างจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ย ก็มีการออกมาตรการในเรื่องของการห้ามเผานะคะ ออกประกาศเรื่องห้ามเผาโดยเด็ดขาดในทุกพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็ด้วยสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 นี่แหละค่ะ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แล้วก็ส่งผลกระทบกับอากาศนะคะ ของสภาพบ้านเรานะคะ สุขภาพพี่น้องเราติดต่อกันหลายวันต่อเนื่อง มีแนวโน้มความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็ส่งผลกระทบแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากการเผาในพื้นที่ป่าไม้ ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าอนุรักษ์ ป่าชุมชน ที่สาธารณะนะคะ การเผาในพื้นที่เกษตรกรรม หรือว่าเผาขยะในตามหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ พื้นที่ริมทางตลอดจนแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงในเรื่องของควันรถด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ไม่ให้มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องเรา จังหวัดบุรีรัมย์เราก็ฝากผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ดูแล สอดส่องดูแลเนาะ พื้นที่ไหนมีการจุดไฟหรือว่ามีไฟไหม้ขึ้นมานะคะ ก็ขอให้รีบเร่งดำเนินการนะคะ ในการที่จะดับไฟนะคะ เพราะว่าพอไฟไหม้แล้วเนี่ยเกิดฝุ่นเกิดควันขึ้นมาก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องบ้านเรานั่นเองค่ะ ในเรื่องของปัญหาฝุ่นต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่าเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของพี่น้องเราแล้วนะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของข้อห่วงใยพี่น้องบ้านเราค่ะ